สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะมา เล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับฝาสูบของ เวฟร้อยครับผม ฝาสูบเวฟร้อยครับ เวฟร้อยเป็นเวฟร้อยหรือว่าเวฟร้อยเอส ตัวเก่าหรือว่าตัวใหม่ครับผม ปัญหาก็คือ อาการก็คือครับแบบนี้ครับมันเป็นแบบนี้ครับ ฝาสูบตัวนี้ครับ ที่ ใส่กับ รถครับผมไม่ว่าจะเป็นคันไหนครับตามที่ลองมาครับผม ตามที่ใส่มาฝาสูบตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปแล้ว รอบนะครับ รอบรถจะไม่ ไม่ค่อยมาครับบิดก็ไม่ค่อยมาบิดรอบตื้อๆครับ พอ บิดแช่นานๆไปครับบิดเกียร์ว่างครับเกียร์ว่างรถอยู่กับที่ครับ บิดแช่นานๆไปประมาณสัก สามสิบวินาทีครับประมาณครึ่งครึ่งนาทีครับ คอท่อนี่จะร้อนแล้วก็แดงมากเลยครับ ก็สงสัยครับ มันมีเวฟพอดีมีเวฟอยู่สองคัน ก็เลยเอา สับไปใส่อีกคันหนึ่งครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรครับงงนึกว่าเป็นที่ไฟไม่ใช่ครับลองไฟดูแล้วก็ลองดูแล้วครับมาไฟแก่ไฟอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ไม่มีครับไม่เป็นครับไม่เหมือนกันครับ สับไปใส่อีกคันใส่อีกคันหนึ่งที่ฝาสูบถอดออกมาแล้วใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ก็เป็นอาการเหมือนกันครับ แต่พอเอาอีกฝาอีกตัวหนึ่ง ฝาอีกตัวหนึ่งครับใส่เข้าไป ก็ปกติครับเบิ้ลได้บิดได้ขี่ปกติครับผม ก็ ผมก็เป็นช่างมาก็ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีครับประมาณ เกือบสามสิบปีครับ ก็ไม่เคยเจอครับแบบนี้ก็เลย ถอดตัวนี้เอาไว้เก็บไว้ครับแล้วก็มาแกะดูครับว่ามันเป็นเพราะอะไรครับผม มาดูกระเดื่อง กระเดื่องวาล์วหรือว่ามาดูแคมหรือว่าแคมชาร์ปกันครับหรือว่ามาดูทางเดิน ไอดีหรือไอว่าไอเสียกันครับว่ามันเป็นเป็นเป็นยังไงครับ ทำไมถึงออกอาการนี้ครับ ขอบอกว่าไม่เคยเจอเลยครับ แต่ก็เจอครับ ไม่เคยเจอแต่ก็เพิ่งเจอครับผม ตอนแรกก็นึกว่าเป็นที่ไฟครับ ก็หาเช็คดูอาการไฟดูเช็คเปลี่ยนกล่องดูเปลี่ยน ชุดมัดไฟดูเปลี่ยน ดูหลายอย่างครับเปลี่ยนคอยหัวเทียนครับ ก็ไม่ใช่ครับ บางคนอาจจะบอกว่า อ่า ริมจานไฟแตกหรือเปล่ามาร์กไม่ตรงหรือเปล่า สรุปผมก็เช็คดูทุกอย่างครับริมจานไฟก็ดูครับเช็ค mark ตรงไหมตรงครับผม mark ตรงลองขยับสูงต่ำก็เหมือนเดิมครับ อาการเหมือนเดิมครับ ก็คือ เบิ้ลได้ไม่ไม่เกินไม่ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรอบที่มีครับของรอบปกติครับ จะอืดครับอืดอืดเงี้ยครับแล้วคอท่อก็จะแดงเถือกครับถ้าเบิร์เบิ้ลแช่ไว้ประมาณสักสามสิบยี่สิบสามสิบวินาทีครับ ก็งงครับผมไม่เคยเจอครับ แต่พอสับฝาสูบคันอื่นมา มาใส่คันที่มันเป็นนะครับ มาใส่คันที่ว่ามัน บิดไม่ได้ครับบิดได้ไม่เต็มที่ครับ กลับปกติครับเบิ้ลได้เต็มเสียงเลยครับอื้นอื้นอื้นเลยครับ ผมก็งงเลยครับ แต่พอเอา เอาฝาตัวนี้ครับสับกลับไปใส่ อีกคันที่มันปกติครับเหมือนก็เหมือนเดิมครับกลายเป็นไม่ปกติครับกลายเป็นเบิ้ลไม่เต็มรอบเหมือนเดิมครับ เบิ้ลรอบไม่มาเต็มที่เหมือนเดิมครับ ผมก็เลย งงเลยครับ ผมก็เลยถอดจัดการถอดจะถอดอ่า กระเดื่องออกมาดูครับ กระเดื่องนี่ผมก็ซื้อมาใส่ใหม่นะครับเนี่ยตรงเพราะมันมีเสียงดังด้วยครับกระเดื่องผมก็ถอดออกมาดู ซื้อมาเปลี่ยนนะครับกระเดื่องก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ถึงจะไม่ใช่กระเดื่องแท้ ถึงเป็นกระเดื่อง อ่าเทียมครับแต่ก็ยังมันก็ใช้ได้ครับผมเคยเคยเอามาใส่อยู่ครับหลายคันครับ นี่ครับ ตัวช่วยสตาร์ทนี่ก็มีครับตัวรถกำลังอัดนี่ก็มีครับ แล้วก็ นี่ครับ ปกติครับเนี่ย แคมก็ปกติครับ แต่มันเสียงดังครับใส่เข้าไปแล้วทำไมมีเสียงดังก็ไม่รู้ ลูกปืนแคมก็ปกติครับ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กครับ ไม่เสียครับ แล้วก็มาดูช่องทางเดินไอเสียครับก็ไม่อั้นครับไม่ตันไม่อั้นครับผมก็ เจียทำความสะอาดก่อนครับ ก่อนที่จะประกอบวาล์วครับ ก็เป็นงงครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไปแก้ปัญหาตุที่ตรงไหนครับ ดูอะไรมันก็ปกติทุกอย่างครับ ส่วนตัวพอร์ตบำบัดไอเสียก็ปิดครับ จัดการ ตามเกียร์เป็นเบอร์สิบสองครับสองเกียร์ละเอียดก็อาอุดครับไม่มีครับ มันก็ไม่เกี่ยวครับเพราะทำมาหลายคันครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไร อ่า งงครับไม่เคยเจอ ก็ ช่างหรือว่าเพื่อนๆคนไหน ที่เคยเจอหรือเปล่าครับผม ก็ ขอคอมเมนต์คนละเมนต์ครับผม ว่ามันจะน่าจะเป็นที่จุดไหนครับผมเรื่องไฟ ริบจานไฟคอยกล่อง หรือว่ามัดไฟครับ หรือว่า mark ไม่ตรงครับผมผมลองหมดทุกอย่างครับ ไม่หายครับ พอฝาแค่เปลี่ยนฝาสูบของคันอื่นมาใส่แค่นั้นนะครับ ได้ครับ สรุปแล้วก็คือเป็นที่ตัวนี้แน่นอนครับ สงสัยตัวไหนก็ทำมาหมดแล้วครับ ลิ่มจานไฟ ชุดมัดไฟ พันเซอร์คอย mark ครับผม ตั้ง mark ตรงไหมตรงครับตั้งตรงก็ลองตั้งตั้งสูงก็ลองตั้งตั้งต่ำก็ลองตั้ง เหมือนเดิมครับผม คราวนี้ผมก็เลยจะลอง อ่าเปลี่ยนแคม ดูครับผมเพราะมีอะไรจะทำแล้วครับ ไม่รู้มันจะแตกต่างกันตรงไหน นี่ก็เป็นแคมเดิมครับอันนี้ก็แคมเดิมครับผม ผมก็จะเปลี่ยนแคมตัวนี้อีกตัวหนึ่งใส่ครับเอาถอดตัวนี้ออกครับ แล้วก็จะลองเอาไปใส่อีกคันครับผม ที่ยังอยู่ครับคันหนึ่งออกไปแล้วครับแก้แก้เสร็จแล้วก็ทำออกไปแล้วครับ อีกคันหนึ่งครับที่มันยังแก้ไม่ได้ครับมาดูกันครับว่า อ่า พอเปลี่ยน แคมแล้ว มันจะเป็นยังไงครับผมมันจะดีขึ้นไหมครับ หรือมันจะเหมือนเดิมครับผม ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยครับผม ใครที่ เจอเคยเจออาการแบบนี้ ก็ช่างคนไหนที่เคยเจออาการแบบนี้ก็ ขอความรู้ด้วยครับผม ขอคอมเมนต์คนละคอมเมนต์ครับว่า มันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับผมเป็นเพราะอะไรครับผมเพราะผมก็ไม่เคยเจอครับผมก็ซ่อมมา กับเวฟนี่ผมซ่อมมาจน รู้ทุกทุกอย่างนะครับ ทำจน แก้ไม่ได้แก้แก้ปัญหาได้ทุกอย่างครับมีตอนนี้ครับที่ยังแก้ไม่ได้ครับผมก็จะลองเปลี่ยนแคมแล้วก็จะลอง ใส่กลับเข้าไปดูครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่า มันจะเป็นยังไงครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่ารถคันนี้เวฟคันนี้ จะมีอาการแบบไหนครับผม เปลี่ยนพอเปลี่ยน อ่า กระเดื่องไอแกนราวลิ้นหรือว่าแคมครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ